นี่มันเหล้าของฉันใครจะทำไม <laughs> เหล้าของฉัน เอาเงินมา
คัด นี่มันเงินของฉันเอาเหล้ามา ขออีกเทคนึงเร็วๆอะไรกัน
เอ้ย นี่มันเหล้าของฉันใครจะทำไม นี่มัน นี่มัน ขอโทษค่ะเออ เหลี่ยมเหลือทนแล้วนั่น ขวัญ ของเหลี่ยม พี่ขวัญมากินเหล้ากันไปแล้วไปแล้ว พี่มากจ้า มา นักหน่อยนักรอกินเหล้าอยู่ มากินเหล้ากัน โอ้ย เออก๋วยเจ๋ง ก๋วยเจ๋ง ส่งบาทเป้งมาให้ข้าข้าจะกินแก้มกับเหล้า แม่ปะบู ปะบู มากินเหล้ากันนะนะจ้าแม่ปะบูจ๋ามาเร็วปักมากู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 
คัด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 โอ้ย จำบทไม่ได้หรือไงไปท่องบทมาใหม่ไป พักกอง
โอ้ย
เป็นดาราภาษาอะไรไม่
เฮ้ย เอาหัวมาปะวะบ้าเปล่าชวนปะบูกินเหล้าอ่ะ
เฮ้ยนี่ แกรับงานให้ฉันเนี่ยนะสามสี่ห้าหกเรื่องนี่นะฉันจำตัวเองได้ก็บุญแล้วอีอ้อม ยังมีหน้าหมกว่าฉันอีกว่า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 
เฮ้ย อีกทีติ้มหน้าเลยนะเว้ย โอ๊ย จีอมบอด
โอ๊ยตาฉันบอดแล้วแม่
เริ่มตาไอ้บ้า ดักปลายมากินเหล้า พูด เลือกขึ้นมาอีกเมา
อืม
เออพางก่อน เออ แล้วอะไรอีกบทคืออะไร
นี่มันเหล้าของฉัน
เออ
พัก พักครับ
ลบลบลบ เชิญเลยครับสาว
เฮ้ย
แหม ข่าวดีครับ
ฮะ
เช้าเมื่อกี้สาวทำได้ดีมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แต่มีข่าวร้ายครับคือผู้กำกับขอถ่ายเผื่อไว้อีกเทคหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มีข่าวร้ายกว่านั้นครับคือพอดีไฟมันเสียครับก็เลยคงต้องรอรถปั่นไฟก่อนนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรละค่ะ
อาจจะถึงเช้าอะฮะ
เริ่มเป็นแล้วค่ะ ให้ให้สาวกลับไปเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนดีไหมคะแล้วรอที่นี่เลยที่กองไง
ดีโอ้โหขอบคุณมากครับถ้างั้นให้พี่โทรไปบอกที่บ้านให้เอาไหมครับ
สาวพูดประชดอะค่ะประชดไม่ได้พูดจริงๆเออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะมันมันก็แค่ของใช้ส่วนตัวเล็กน้อยอะค่ะแค่นั้นก็พอแล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉีดอะไรเนี่ยเขาพักกอง ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย แต่ว่าฉากหน้าครับเสาต้องมีถ่ายต่อด้วยแล้วก็ทั้งหน้าทั้งผมทั้งชุดพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องต่อเนื่องคอนติเนียนะครับแล้วจะเอายังไงทีนี้
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะสาวไปทั้งอย่างนี้ก็ได้อะค่ะเพราะว่าคอนโดสาวอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะค่ะ
เอางี้ไหมครับคือพี่สามารถจะส่งคนไปเอาของที่คอนโดสาวได้นะ เอามาเลยว่าแต่ว่ามันของอะไร <laughs> ของอะไร
<laughs> มันเป็นของใช้ส่วนตัวค่ะส่วนตัว
ส่วนตัว
อืม
ส่วนส่วนตัวนี่หมายความว่า แกไปทำงานของแกอย่ามายุ่งกับฉันไปไกลๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
อืมโอเคพูดตรงนะเราเนี่ย
<laughs> โอ้ยไปยังไงเนี่ย โอ้ยรอด้วยค่ะ เมย์จะหายโกรธหรือยังนะ เฮ้ยนึกออกแล้ว เมย์เป็นคนแพ้น้ำตาถ้าอย่างนั้นง้อเมย์อย่างนี้ดีกว่า แม่ สาวผิดไปแล้ว ต่อไปนี้สาวจะไม่ทำตัวงงแงงอีกแล้ว แม่ให้อภัยสาวนะ แม่ เฮ้ย อะไรอะ ลุงคะ ฮะ ลุงเป็นอะไรอะคะ
ไอ้เสือโหยนี่มันกล้าดียังไงมึงอาจมาล้วงคองูเห่าคนอย่างฉัน
แต่มันก็พาตัวหมวดอารยาไปแล้วนะ ดูจดหมายสิ
จดหมาย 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 ใช่ จดหมาย เออแล้ว เออน่าโมโหจริงๆเลยทำไมมันไม่ยอมติดสแตมป์มาด้วยเนี่ย
โอ้ย เก่งมากเลยนะแกเนี่ย นี่
อะไรอะ
ทีมงานเขาเอาซองมาให้เป็น แปดพัน ซองแล้วแกก็ยังไม่จำไม่ได้อีกเหรอไว้ที่ไหนอะ
ไม่รู้ นี่ แกจะบ้าหรือไงอะฮะฉันลืม ฉันก็เลยจำไม่ได้ไงล่ะโง่หรือเปล่าเนี่ย
เออทั้งโง่ทั้งบ้าเลยที่มาเป็นผู้จัดการแกเนี่ยเอา นี่ฉันมีอีกเป็นหมื่นเลยอ่าน
อุ้ย หนึ่งล้าน ถ้าไม่อยากให้เพื่อนแกตาย หมดต้นที่สุดเลย
เออเอาจริงให้มันได้อย่างนี้นะเว้ย
ไอเสือโหยมันกล้าดียังไงมาล้วงคองูเห่าอย่างฉัน เออ เออไปเลย เออไปเลย ตื่นสิไปซื้อบัตรเต็งมาให้ฉันกินแกมกับเหล้าทำไมแกไม่ซื้อบัตรเต็งมาแล้วก็เอาเหล้ามาด้วยเหล้ามาเอ้ย โอ้ยฉันไม่เมาเอาเหล้ามา ได้ยินไหมเนี่ยก็ไม่ได้ ตื่น
โอ้ย ลืมบทอีกแล้วผู้ช่วยอยู่ไหนอะบทให้ดูหน่อยดิ โถ่เว้ย
ใครไปแล้ว ใครสาปแช่งให้ให้ฉันไปเป็นผู้จัดการแกวะ
โอ้ย เลอะขนาดนี้พี่หลุยเอาไปซักต้องหมดแน่ๆอะ โอ้ย ฮะ กระเป๋าตังค์ก็เลอะด้วยอ่ะ โอ้ย ฮัลโหล ฮะ รถปั่นไฟมาถึงแล้วเหรอคะอ๋อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวสาวจะรีบไปค่ะฮัลโหลฮัลโหล อ้าวแบตหมดด้วย โอ้ย โอ้ยมารีบเอาตอนนี้ โอ้ย
คุณเมย์คะ ไปเปิดหน่อยสิคะใครมา
ค่ะ เฮ้ย เหมือนถูกใช้ยังไงก็ไม่รู้
น้ำมันก็แพง ข้าวของก็แพงทำไมค่าตัวช่างแต่งหน้าอย่างฉันมาถึงไม่ได้แพงขึ้นไปตามบ้างเนี่ย อยากจะรู้จริงๆมันจะมีไหมคะไองานที่มันแบบว่าง่ายๆสบายๆแต่มีรายได้ดีๆเนี่ยมันจะมีบ้างไหม
มีสิ
อย่าบอกนะยะว่างานอย่างว่า
โอ้ยไม่ใช่หรอก แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคนอย่างเธอเนี่ยทำไม่ได้หรอก
อ๋อถูกต้องเลยเพราะว่าคนอย่างคุณน้องหนูเนี่ยนะจ๊ะศักดิ์ศรีของกุลสตรีเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าไม่มีใครซื้ออ๋อไม่มีใครอยากบริโภคนะคะ
<laughs> หัวเราะหัวเราะไปเถอะ แกดีก็เรียกอะยายสาวอะไม่เป็นห่วงเป็นใยมันมั่งเหรอ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงแต่โทรไปตามตั้งสิบกว่าครั้ง
นี่ก็ยายสาวนะทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้ ออกไปจากบ้านแล้วไม่ยอมบอกใครอ่ะ
เฮ้ย นี่มันกระเป๋าตังค์ยายสาวนี่หว่า เลอะเลือดด้วยอ่ะ
เห็นไหมดูสิยายสาวอ่ะ ก็ยังทำตัวเป็นเด็กปล่อยให้กระเป๋าเนี่ยเลอะเลือด เลือด
เลือด มีจดหมายด้วยอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ จดหมายเรียกค่าไถ่